จะพูดในเรื่องของอัญมณีประจำวันเกิด ควรจะมีอัญมณีอะไรที่จะต้องเป็นของตัวเอง แล้วส่งเสริมหนูในด้านไหน อยากสูงส่ง
ค่ะ
ต้องการผู้ปกครองที่ดี เอาลูกน้องให้มันอยู่ แต่ทำยังไงให้ลูกน้องมันเกรงแล้วบ้างไหม
อืม
เงินมีละแต่ไม่อยากเจ็บป่วยเลย อัญมณีอะไรที่เสริมสุขภาพ ควรจะใส่อัญมณีอะไร หรือควรจะหลีกเลี่ยงไม่ไม่ไม่ใช้อัญมณีอันนี้
อืม
เพราะมันจะขัดขัดโชคลาภทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เราไม่สะดวกในการดำเนินชีวิต
อืม
ทักษะจะบอกหลายอย่างเลยบอกอักษรที่ตั้งชื่อวันเกิดและ
อืม
นะคะ ยังบอกถึงทิศที่ตัวเองควรจะไปอยู่ทิศที่ดีนะคะ หรือว่าแล้วยังจะบอกถึงในเรื่องของอะไรอะการที่เราจะเลือกชัยภูมิโตขึ้นไปทำงานที่ไหนดีไปอยู่ที่ไหนดีนะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตทั้งหมด
อืม
สุดท้ายคือเครื่องประดับ สีเสื้อผ้า
อื
สีของอัญมณีที่จะมีประจำตัว
ม อืม
อันเนี้ยมันอยู่กับเราเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้ครูพูดถึงในหลักของโหราศาสตร์ไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในโหราศาสตร์อื่นเขาก็จะมี
ค่ะ เออ
นะคะ ในเรื่องของอัญมณีหรือว่าอัญมณีประจำวันเกิด ปีเกิดเดือนเกิด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมักเขาจะใช้หลักการ แต่ว่าในทักษะจริงๆเขาใช้วันเกิดเขาไม่ใช่เดือนเกิด
ค่ะ อืม
วันวันที่หนูแวะออกมานั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นตัวสำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะพูดในเรื่องของอัญมณีประจำวันเกิดของหนูเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
นะควรจะมีอัญมณีอะไรที่จะต้องเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วส่งเสริมหนูในด้านไหน
อืม
ส่งเสริมบุคแต่ละบุคคลแต่ละท่านในด้านไหนบ้างอย่างบางคนเขาไม่ต้องการไม่ต้องการความรวยนะ
ค่ะ
แต่ต้องการอำนาจ
อืม
อยากสูงส่ง
ค่ะ
นะคะอะไรอย่างเงี้ยต้องการผู้ปกครองที่ดีเอาคนเอาลูกน้องให้มันอยู่
อืม
มีลูกน้องเยอะมากนะคะ
อืม
ตังมีแล้วนะคะ แต่ทำยังไงให้ลูกน้องมันเกรงแล้วบ้างไหม
อืม
อย่างนี้นะคะหรือบางคนต้องการสุขภาพ
ค่ะ
อัญมณีอะไรที่เสริมสุขภาพนะคะ
อืม
เงินมีแล้วแต่ไม่อยากเจ็บป่วยเลยนะคะ เอาสุขภาพดีๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
หรือบางคนอยากต้องการหลักฐานฐานะให้มันมั่นคงให้มันเฟิร์มนะคะเอาไปลงทุนทำอะไรดี
ค่ะ
หลักฐานของเราจะดี
อืม
ควรจะใส่อัญมณีอะไร หรือควรจะหลีกเลี่ยงไม่ไม่ไม่ใช้อัญมณีอันนี้
อืม
เพราะมันจะขัด
อืม
ขัดโชคลาภทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เราไม่สะดวกในการดำเนินชีวิต อันนี้มันจะมีตัวบอกตามวันเกิดเท่านั้นครูพูดแค่วันเกิดนะ
อืม อืม
นะแต่ในในเว็บต่างๆ ก็จะมีเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยหรือมีอัญมณีของทางต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ว่าจะเอาไปผสมกันหรือความเหมาะสมเป็นเช่นไร
อืม ค่ะ
นะครูก็เรียนมาหมดละในทางพระตะตอนเรียนก็ก็เรียนนะคะว่าอัญมณีที่เขาใช้แก้นะคะในการเรียนเนี่ยหรือในการส่งเสริมก็จะไม่เหมือนกับเรา คล้ายๆกันแต่ว่าไม่ไม่เหมือนทีเดียวนะวันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของอัญมณีตามวันเกิดคือตามทักษะ
อืม ค่ะ ตามวัน ค่ะ ทีนี้แชร์
ทักษะวันเกิด
แชร์ถามในตัวแทนแล้วกันนะ
ค่ะ
และเชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆท่านดูอยู่ก็อาจจะ
อืม
เอ๊ะ มันเหมือนเป็นความเชื่อ
ค่ะ
มันมีเหตุผลรองรับในความเชื่อนี้ไหม
เออวิเคราะห์ดีไหม ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของสีเป็นต้นอะนะคะ ก่อนหน้านี้เรานำเสนอเรื่องสีไป
ค่ะ
หรือว่าดวงจีนเองก็ใส่ใจเรื่องสีเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม
ต้องเอาสีมาแก้มาเสริมนู่นนี่นั่น
ใช่ ค่ะ
คือบางคนก็จะมองว่า
อืม
เหตุผลยังฟังไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไรทำไมสีถึงเสริมเราได้
อืม
ช่วยเราได้
อืม
อัญมณีก็เหมือนกันค่ะ ถ้าให้ครูอธิบายเพิ่มเติม
ค่ะ อืมอัน
ในเชิงเหตุและผลน่ะ
ในเชิงเหตุนะเอาง่ายๆดีกว่า
อา ค่ะ
อัญมณีเนี่ยที่ที่ครูพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
มันคือรัตนชาตินะน้องแชร์
อืม
ครูไม่พูดถึงของปลอมนะไม่เอานะ
<laughs> เอาของจริงนะ
เอาของจริงนะ
เออ
รัตนชาติเป็นแร่ธาตุ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะมันแร่ธาตุเนี่ยเขาจะเขาจะเกิดเองโดยธรรมชาติ
อืม
เขาจะมีพลังงานของเขาอันดับอันดับที่หนึ่งเลยอะไรที่ก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติอะนะคะเพชรเม็ดหนึ่งอะที่เอามาเอามาใส่เนี่ยมันมันมันกว่ามันจะเป็นเพชรน่ะน้องแชร์เขาเขากว่าจะเป็นจะเป็นแร่ธาตุที่เป็นอัญมณีที่มีค่าแบบนี้หรือทับทิมสักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
นะคะมันต้องสั่งสมมาตั้งเท่าไหร่
อืม
เขามีพลังงานในตัวอยู่แล้วตามธรรมชาติอันนี้ครูพูดถึงหลักของของการทำตามธรรมชาติเลยนะคะหลักเหตุและผลเลยคือเขาได้พลังงานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะจากแร่ธาตุจากดินจากพลังงานของธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
เขามีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาได้ในตัวเขาอยู่แล้วเขามีพลังงานอยู่แล้วถามว่ามีเหตุและผลไหมอันนี้คือเหตุผลเลยนะคะว่าเขามีพลังงานในตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นักพลังงานก็คือจะส่งทั้งทั้งดีและทั้งไม่ดี
อา
ในตัวของในตัวของเขาอยู่แล้วที่เขาจะที่เขามีอยู่แล้วในตัวเขาจะให้ผลกับท่านผู้นั้นทีนี้ไอ้ความสอดคล้องก็คือตัวเราตัวเราสามารถจะรับพลังงานชนิดนี้ได้ไหม
ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะอย่างสมมุติว่าบางคนจะถูกกับทับทิมมาก
ค่ะ
นะคะทับทิมคือพลอยสีแดงเนาะรัตนชาติที่เป็นทับทิมแท้ใส่แล้วดีรุ่งเรืองแต่บางคนไม่ได้เลย
อืม
ถือว่าทำอันตรายต่อเขาอย่างอย่างมากมาย
อืม
คือในตัวของในตัวเราก็มีธาตุน้องแชร์ค่ะในตัวบุคคลก็มีธาตุอยู่แล้วธาตุสี่ของเราเนาะดินน้ำลมไฟของเราเนี่ยก็เหมือนกับอัญมณีนั่นแหละเขาก็เป็นธาตุใช่ไหมก็เป็นก้อนแร่ก้อนแร่คือเป็นอิฐหินดินทรายเป็นเป็นธาตุแท้ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นธาตุเนี่ยมันจะต้องกลมกลืนกันระหว่างตัวอัญมณีตัวรัตนชาติกับตัวบุคคลเขาถึงจะให้พลังงานที่สอดคล้องกับตัวท่านนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ทีนี้ก็จะมีศาสตร์ถ้าเผื่อศึกษาเยอะๆนะคะก็จะมีบางคนเขาใช้ใช้ธาตุใช้รัตนชาติในการรักษาโรคนะ
อืม
อย่างครูไปไปเรียนหนังสือตอนที่เรียนอยู่ที่อินเดียบ่อยๆนะไปบ่อยๆมากเลยเอางานไปส่งไปไปเรียนก็จะเห็นว่าเขารักษาด้วยรัตนชาติ
อืม
แต่ถ้าเป็นของแท้นะคะนี่พูดถึงของแท้เนาะเขาจะมีพลังงานคือใช้แร่ธาตุเนี่ยมาทำการรักษาแต่ว่าไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บมันเป็นแพทย์ทางเลือก
อืม
มันจะไม่เท่ากับยาที่บำบัดโดยตรงนะคะหรือไม่ก็เขาใช้ในการแก้ไขแก้ไขก็คือสมมุติว่าในปีนี้ในในในปีนี้เนี่ยสีอันเนี้ยของรัตนชาติอันเนี้ยถูกต้องกับเขาเขาจะใช้จะส่งเสริมในด้านของการทำงานของธุรกิจของสุขภาพของเขา
อืม อืม
ถ้าเขาใช้อัญมณีอันนี้นะ
เสริมพลังธาตุในตัว
เสริมพลังธาตุในตัวของเขาให้โดดเด่นเฉพาะในปีนี้
อืม
นะคะเขาก็จะหมุนหมุนดวงดาวของเขาไปว่ามันสอดคล้องไหม
อื ม ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือการใช้ประโยชน์จากรัตนชาติหรือจากอัญมณี
อืม ค่ะอืม
นะคะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงสมมติว่าในเดือนนี้มันไม่ดีหรือในปีนี้มันไม่ดีรัตนชาติอันนี้ไม่ดีเขาก็จะไม่ใช้นะ
อืม
ทีนี้ครูก็มองดูเอ๊ะมันจริงหรือมันไม่จริง ก็มีการเก็บสถิตินะคะจากจากคนที่ใช้มาหรือจากนักโหราศาสตร์นะคะก็มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่ารัตนชาติเนี่ยมันมีมันส่งผลถึงตัวเจ้าชะตาได้ถ้าเขาใช้แล้วมันสอดคล้องกับตัวบุคคลท่านนั้น
อืม
นะคะมันสอดคล้องก็จะส่งผลในทางที่ดีแต่ถ้ามันขัดแย้งมันก็จะให้ผลในทางอีกด้านหนึ่ง
อืม อืม
ในทางที่ลบ
ค่ะ
นะคะบางคนชอบมากนะคะอันนี้เราชอบแต่ว่าสิ่งที่ชอบไม่ใช่สิ่งที่ใช่
อา
ถูกต้องไหม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ต้องก็ต้องหลีกเลี่ยงไป
อืม
นะคะเพราะมันจะขัดแย้ง
อืม
นะคะกับตัวเองนะคะก็ลองไม่ใช้สิ่งนั้นดูที่แล้วก็ลองใช้อีกสิ่งหนึ่งดูซิ
ค่ะ ค่ะ
มันจะดีไหม
เออ งั้น
นะคะ
วันนี้น่าจะเป็นความรู้ที่ดีเลย
อืม
ดูเป็นวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประจำวันที่เราเกิด
ใช่ค่ะเอาวันเกิดขึ้นมาตั้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งใดที่จะเสริมนะคะและสิ่งใดที่ที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือจะเลือกสิ่งใดมันจะเหมาะตามวันเกิดคือตามทักษะเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
อันนี้เหมือนกันโปรยนะเหมือนกันโปรย <laughs> โปรยของ
<laughs>
<laughs> นะคะให้มาเรียนทักษะ
<laughs> ไม่ แต่มันมีหลักการ
นะคะ
แล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นความรู้
มันมีหลักการ มันเป็นเรื่องที่เขา
เออ
เขาเก็บสถิติมาแล้วนะคะที่ถ้าอย่างนั้นนะมันจะเขียนตำราไม่ได้น้องแชร์ค่ะตำราต่างๆที่เขียนขึ้นเนี่ยคือเขาเก็บสถิติมาแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะคะว่ามีความเป็นไปได้นะคะมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ
อ
ที่เกิดเกิดเหตุการณ์แล้วเกิดขึ้นประมวลขึ้นมาเป็นตำรา
ืม อือฮึ
ขึ้นมาได้สอดคล้องแล้วก็ไม่ใช่ตำราคือครูไม่ได้อ่านตำราภาษาไทยอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ครูอ่านตำราภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ตำราของโหราศาสตร์นักโหราศาสตร์ต่างๆก็จะมีความสอดคล้องในเรื่องของรัตนชาติหรืออัญมณีนี่แหละ
ใช่
จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะคะแล้วแต่ความเชื่อของอย่างหยกของคนจีนเนี่ยเขาจะใช้กันมากเลยนะคะว่าอันนี้คืออัญมณีหรือรัตนชาติที่เป็นของแท้นะ
อืม อืม
หยกสีเขียวหยกสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยจะให้คุณอย่างอย่างเช่นไรหรือการรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็คือรัตนชาติเนี่ยจะเป็นตัวบอก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นไปได้
หลาย ๆ ศาสตร์ก็พูดถึงเรื่องของอัญมณี
อืม
หรือว่ารัตนชาติ แล้วส่วนใหญ่ก็เกี่ยวโยงกับการมาเสริม
ค่ะ
หรือว่ามาแก้
ค่ะ
ไม่เฉพาะโหราศาสตร์ไทยเนาะ
ค่ะ
อย่างที่แม่บอกไม่ใช่เฉพาะทักษา
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
หลาย ๆ เผ่าพันธุ์เขาก็ยึดถือเรื่องศาสตร์นี้มาตั้งแต่นมนานแล้วเหมือนกัน
ยังใช้อยู่ ค่ะ ค่ะมันเหมือนกับคู่กันเลยคู่กันกับกับศาสตร์การพยากรณ์เลย
เออ อืม
นะคะอย่างน้องน้องแชร์จะเห็นอย่างอย่าง turquoise อย่างเงี้ยเป็นหินหินสีหรือพวกนี้เขาเป็นเขาจัดอยู่ในกลุ่มรัตนชาตินะคะอย่าง
อา ค่ะ
amethyst ซึ่งไม่ใช่พลอยที่คนนิยมในบ้านเรานะแต่มันจะไปอยู่ในต่างประเทศเงี้ย
อืม อืม
ก็ใช้ได้
อืม
นะคะหรืออย่างอะไรนะเป็นอะไรไพรินหรือเป็นพลอยที่มันเป็นแบบอะไร rose quartz เงี้ยผู้หญิงทุกคนจะใฝ่หา
อืม อืม
หนูมียังอะ
ยังค่ะ
ต้องมีนะคะความรักจะมาหาโดยเร็วเลยค่ะ
<laughs> ฉันอยากได้
นะคะของแท้นะคะ
<laughs>
rose quartz เนี่ยมันก็ไม่ใช่จะถูกถูกนะคะของแท้นะคะ
<laughs> งั้นต้องดูว่า Rose Quartz ถูกกับแชร์หรือเปล่า
ใช่นะคะ เดี๋ยวก็จะดูนะคะพลอยสีชมพูอย่างเงี้ยถูกกับเราไหม
ค่ะ อือ ค่ะ
นะคะ อย่างเนี้ยมันเป็นมันเป็นหินหรือเป็นรัตนชาติอันหนึ่งนะคะถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะให้คุณกับเรามากๆ
อืม
เอานะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ อา
สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะถ้าเผื่อต้องการจะให้คนมารักมาชอบ ต้องการบริวารเยอะๆต้องการลูกน้องเยอะๆทับทิมลูกทับทิม
อืม อืม ค่ะ อืม
เอาทับทิมแท้มาเลยนะคะ หาไว้ของแท้ไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่ขอให้เป็นของแท้
อืม
นะคะ ให้มีไว้ประจำตัวเนาะแล้วเกิดวันอาทิตย์ด้วย
ค่ะ
จะให้คนรักเรามีบริวารเยอะๆให้ลูกน้องมันอยู่กับเราดีๆเนี่ยเอาทับทิมมาไว้สักเม็ดหนึ่งนะคะ ถ้าต้องการสุขภาพ
อืม
ต้องการสุขภาพก็ให้ใส่เพชรหรือไข่มุก
อ๋อ
นะ หนูจะเอาอะไรหนูจะเลือกเอาอะไรบางคนบางคนรวยแล้วบอกบางคนเข้ามาบอกครูบอกเขาไม่เอาอ่ะเขาอยากสุขภาพ
ค่ะ อืม
หนูเกิดวันอาทิตย์แต่หนูใส่ไข่มุกได้ไหมครูบอกได้หนูใส่ไปเลย
อืม ค่ะ เพราะตอนแรกเข้าใจว่า
อืม
เออ เฉพาะของคนวันจันทร์
ไม่ใช่
อ๋อ เราก็ใส่ได้เหมือนกัน
เราใส่ได้เราจะเอาอะไร
อืม
เราจะเลือกเอาอะไรนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะต้องการให้คนรักและก่อนบริวารเยอะๆนะคะใส่ทับทิม
ค่ะ อืม
ต้องการสุขภาพ เอาไข่มุกมาใส่นะคะถ้าต้องการต้องการในเรื่องของบริวารยุทธเดชต้องการเดชนะคะมีอำนาจมีอำนาจบารมีเยอะๆเนี่ยให้หนูหาโกเมนมา
อืม ค่ะ อา
ไอ้ไอ้พลอยที่มันแดงกำๆอ่ะ
ค่ะ
สีกำๆนะคะเอาโกเมนมาใส่
อืม
นะต้องการมีอำนาจ
ค่ะ
เหนือสามีอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ใส่โกเมนเลยจ้ะ
ใส่โกเมนไปเลยนะคะ
อือฮึ
ถ้าต้องการความร่ำรวย
อืม
สำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ
เอาหยกสีเขียวมาใส่หรือมรกตมรกตแท้ๆนะลูกแพงอยู่แพงอยู่
อ๋อ อืม ค่ะ
นะคะเอามรกตมาเลยนะคะหรือไม่ก็หยกสีเขียวนะคะถ้าต้องการได้ทรัพย์สินที่ดิน
อืม
เยอะๆนะคะหานินมาหานินน่ะนินสีดำๆนะคะเอามาเลยนะคะนินแท้ๆนะคะนินแท้ๆนะสีดำๆนะคะเอามาใส่เลยนะคะถ้าต้องการให้เรี่ยวแรงมันเยอะนะคะมีความขยันขันแข็ง
ค่ะ อืม อืม
เอาบุษราคัมมาใส่
อื
ต้องการพลังงานเยอะๆนะถ้าตัวเองรู้สึกว่ามันอ่อนล้าไม่ค่อยจะมีแรงจะไปทำอะไรนะเอาบุษราคัมมาใส่นะคะอันนี้นะแล้วถ้าเผื่อต้องการมนตรีต้องการที่ปรึกษา
ม ค่ะ อืม
นะคะให้คนมาช่วยเราเยอะๆนะคะเขาบอกว่าสีมนตรีของคนที่เกิดเกิดวันเกิดวันอาทิตย์นะคะเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวมนดาวมนตรีของเขาเนี่ยนะคะให้หาพลอยสีสีขุ่นๆนะลูก
อืม ค่ะ
สีอะไรอะที่ครูบอกที่หนูไม่เคยรู้จักมันมุกดาหารนะ
มุกดาหารอืม
อ่า สีขุ่นๆหรือหรืออย่างเงี้ยนะคะเอามาใส่ยี่ราเนี่ยเอามาใส่นะเป็นมนตรี
ค่ะ อืม อืม
ของคนวันอาทิตย์นะคะสีที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดสำหรับชาวอาทิตย์ทั้งหลาย
ค่ะ อืม
อย่าเอาไพรินมาลูก
ค่ะ
blue sapphire พวกเนี้ยเธอคอยเลิกไปเลย
น้ำเงินฟ้า อืม
สีฟ้าฟ้าน้ำเงินไม่ได้
ค่ะ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ
ค่ะ
นะคะอย่าอย่าไปยุ่งกับเขาหนึ่งมันทำให้เกิดการติดขัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอามาแล้วมันจะช้าไปหมดทุกอย่างกว่าจะได้อะไรสักอย่างนะคะเพราะฉะนั้นพวก
อืม ค่ะ
sapphire หรือสีน้ำเงินสีฟ้าตัดไปสำหรับชาวชาวที่เกิดวันอาทิตย์นะ
อืม ค่ะ
นะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะทักษะอย่างเดียว
ถ้าได้ อยากได้ทุกอย่าง
อืม
เจ็ด อย่างนี้ก็
เอามามาเลย
โอ้โฮ ตู้เพชรเคลื่อนที่ อัญมณีเต็มตัวไปหมด
นะคะ
ฉันเห็นบางคนใส่แหวน สิบ นิ้ว ก็คือเต็มไปหมดเลยค่ะ
เยอะเขาอยากได้เขาอยากได้ แต่นี่บางคนเขาจะโฟกัสไง
ค่ะ
นะคะ ว่าจะจะอยากได้อันนี้อย่างนี้ก็เลือกเอานะอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ให้เยอะก็
อา ก็เลือกเอาสัก ค่ะ
ถ้าเกิดวันที่ก็เอาหยกมาใส่มรกตมาใส่เยอะๆเงินจะได้ไหลมาเทมา
ค่ะ ส่งเสริมจริงนะคะ
แบบนี้
แต่ต้องมีรสนิยม
อืม
ด้วย ไม่ใช่ประโคมหมดเลยจ้ะ <laughs> ดูขัดตาไปหมด <laughs>
นะคะ นะก็ก็เลือกเอานะคะเราจะโฟกัสเรื่องอะไรนะคะ
เลือกเอา ๆ ค่ะ ต่อมาคนวันจันทร์
อ่ะ มาสาววันจันทร์หนุ่มวันจันทร์บ้าง นะคะ ต้องการให้คนรักใคร่นะมีบริวารเยอะๆนะคะไข่มุกมาเลยเพชรมาเลยเพชรเพชรเพชรแท้ๆเพชรแท้ๆเพชรเทียมไม่เอานะเอาของแท้มานะคะ
ค่ะ <chuckles>
ใส่เพชรมาเลยนะคะ อยากให้ได้ลูกน้องเยอะๆนะคะพูดกันง่ายๆนะคะ ให้บริวารรักนะคะ อยากให้มีสุขภาพดีนะคะ เอาโกเมนมาใส่
อืม
เอาโกเมนมาใส่นะคะเอาโกเมนมาใส่
ค่ะ
เอาโกเมนสีแดงก่ำๆมาใส่
อืม
นะคะ ถ้าอยากให้อ่าอะไรอะมีอำนาจมีเดชะบารมี เอาหยกมาใส่ครับ คนวันจันทร์ทั้งหลายนะ
อืม
เอามรกตมาใส่ค่ะ เขียวเข้าไว้นะคะข่มชาวไปข่มชาวบ้านเข้าไปนะคะ
อืม
ถ้าต้องการความร่ำรวยเห็นไหม
อืม
ใช้นิล ใช้นิล ใช้นิลเยอะๆ ใช้สีดำ
อืม
นะคะบางคนเขาใช้อันนั้นน้องแชร์ แต่กระปังหามก็หายากมันจะเป็นสีดำ
ค่ะ
มันก็เป็นชนิดหนึ่งนะที่ให้คุณนะคะ
อา
สีดำนะคะ สีดำนิลสีดำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะมีที่ดินที่ดอนเยอะๆนะคะ จะเป็นเจ้าของทำอสังหาริมทรัพย์ให้มันรวยไป หาบุษราคำมา
อืม
มาไว้ในตัวนะ ถ้าถ้าใครที่ทำที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วเกิดวันจันทร์มีบุษราคำเยอะๆทำแล้วรวย
อา ค่ะ
นะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อเพิ่มพลังงานให้เรานะคะ ก็ใช้ใช้นั่นมุกดาหาร
อืม
นะใช้มุกดาหารหรือใช้ไอตัวยี่หร่า
ค่ะ
นะคะ มาเป็นตัวเสริมนะคะ ถ้าต้องการคนรักให้คนรักคนเมตตาเยอะอันนี้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ใช้ซัฟไฟร์ใช้ไพลิน
ค่ะ อืม
หรือพลอยสีฟ้านะพลอยอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ turquoise อย่างเงี้ยได้นะคะถ้าคนเกิดวันจันทร์นะคะ
อืมค่ะ
จะมีผู้ไม่ให้การช่วยเหลือ
อืม
ในเวลาที่เราขัดสนหรือผู้ใหญ่จะเมตตาเรานะคะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่คนวันจันทร์ควรจะหลีกเลี่ยงที่สุด สีแดงค่ะ ทับทิมค่ะ
ทับทิมอืม
ทับทิมเนี่ย วันจันทร์ใส่ไม่ได้
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ไม่สมควรที่จะมีอัญมณีเป็นทับทิม
อืม หรืออัญมณีสีแดง
สีแดงๆอะไรพวกนี้นะคะ
อืมค่ะ
สีเพราะสีแดงจะเป็นสีที่ขัดกับเขา
ค่ะ
มันจะเกิดความติดขัดหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บแทน
อืม
เป็นโรคภัยที่รักษายาก
อืม
อย่าเอามานะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
เอานะ หนุ่มอังคารสาวอังคาร
<chuckles>
สนุกละสิ
สนุกจ้ะ
สนุกละสิหนุ่มอังคารสาวอังคารนะคะ ถ้าอยากจะให้คนรักเยอะๆนะคะเอาโกเมนมาใส่เลย
อืม
นะหาโกเมนมานะคะโกเมนมาไว้ประจำตัวนะคะ ถ้าอยากให้มีอายุยืนยาวนะคะ มีสุขภาพดีงามนะคะ ให้ใช้มรกต
ค่ะ
หรือหยกสีเขียวนะคะหยกสีเขียวนะพวกหยกมีหลายสีนะนะคะหยกสีเขียวนะคะ ถ้าต้องการมีอำนาจให้ใช้นิล
อื
นิลสีดำนะคะพลอยสีดำนะคะหรือถ้าต้องการความร่ำรวยให้ใช้บุษราคัม
อืม
บุษราคัมหายากนะบุษราคัมนะคะหรือไม่เขาใช้อันนั้นได้มั้งเดี๋ยวก่อน อะไรนะที่เป็นสีเหลือง อัมพันธ์ลูก
อา
หนูรู้จักแต่อัมพันธ์ก็หายากนะอัมพันธ์ที่มันเป็นสีเหลืองอะลูก
ค่ะ
นะคะอัมพันธ์อัมพันธ์เนี่ยเป็นสีเหลืองนะคะจะเหมาะนะคะให้ให้ให้สำหรับคนวันอังคารนะเป็นอัมพันธ์นะมันจะมันเกิดความร่ำรวย
อืม อืม
นะคะแล้วก็ถ้าต้องการที่ดินที่ดอนเยอะๆนะคะให้ใช้ มุกดาหารนะคะหรือตัวยี่หร่านะคะแล้วก็ถ้าเพิ่มความขยันขันแข็งพลังงานเยอะๆให้ใช้ซัฟไฟร์ใช้ไพลิน
อืม ค่ะ
นะใช้ไพลินเยอะๆนะคะต้องการเพิ่มพลังงานให้ตัวเองเนาะถ้าต้องการให้คนมีเมตตานะคะแล้วก็ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะให้เอาทับทิมมาใส่
อืม
นะคะเพราะทับทิมจะเป็นมนตรีนะคะของชาวผู้ที่เกิดวันอังคาร
อังคาร อืม
ทับทิมอันนี้ใส่ทับทิมได้เห็นไหมคนที่เกิดเนี่ยมันมันไม่ได้นะอย่าใช้อันนี้ไม่มีผิดนะคะสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดสำหรับคนวันอังคารอย่าใส่ไข่มุกค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
เอาอ้อกไปเลยเอาออกไปเลืยนะไข่มุกไม่ได้นะ
อ ม ค่ะ โอ้บางคนไม่ทราบเนาะ
บางคนไม่ทราบ
บางคนชอบมุก สะสมมุกกันเต็ม
อืมนะคะ
อา
เราจะทำให้เรา เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย
ค่ะ
แล้วก็รักษาไม่ค่อยหาย
แม้กระทั่งมีครอบครอง แต่ไม่ได้มาประดับก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ?
อืมก็ไม่ควรหรอกเนาะ
อา
นะคะ ให้คนอื่นไป
<chuckles> เธออังคารเอามาให้ฉัน
<laughs> มา
<laughs> เออ
นะคะเอาเซาซีมาให้ฉัน
เออ ใช่ เธอครอบครองไม่ได้นะ
เอาไข่มุกเซาซีมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวได้รู้ว่าวันไหนห้ามครอบครองเพชรเธอ รอดู <chuckles>
นะคะ นะคะอ้าววันพุธค่ะวันพุธธรรมดานะกลางวันนะพุธกลางวันพุธกลางวันนะคะใครที่เกิดพุธกลางวันคือตั้งแต่หกโมงเช้าหกโมงเย็นเท่านั้นนะ
ค่ะ อืม
นะคะเกิดวันพุธนะคะสีเขียวมาเลยค่ะหยกมรกต นะคะคนก็จะรักนะบริวารเยอะแยะนะคะถ้าสุขภาพดีก็ใช้นิลนิลนิลใช้นิลใช้สีดำ
อืม ค่ะ
นะคะพลอยสีดำนะคะถ้าต้องการให้มีอำนาจบารมีให้ใช้บุษราคัม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าต้องการความร่ำรวยจริงๆนะคะ
อือฮึ
ให้ใช้ให้ใช้มุกดาหาร
อืม
อันนี้เอาสีของราหูมามุกดาหารพลอยยี่ราเนี่ยเอามานะคะแล้วก็ถ้าเผื่อต้องการมีที่ดินที่ดอนเยอะๆนะคะทำอสังหาริมทรัพย์นะคะเกิดวันพุธ
อืม อืม
หนูเอาไพลินมาลูก
อืม
นะคะเอาไพลินมานะคะเอา
ค่ะ
turquoise มาใส่เยอะๆนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะพุธกลางวันนะคะถ้าต้องการความพลังงานเยอะๆความขยันขันแข็งเยอะๆนะคะใช้ทับทิมลูกใช้ทับทิมนะคะ ต้องการคนรักคนเมตตาผู้ใหญ่เมตตาเราเยอะๆสาววันพุธหนุ่มวันพุธนะคะ
อืม
ไข่มุกประเดเข้าไปเลยเพรสเพรสเพรสนะคะประโคมเข้าไปนะคะมุกล้อมเพชรอย่างนี้นะคะใส่เข้าไปเห็นไหมบางอย่างมันใส่ด้วยกันได้น้องแชร์อย่างเนี้ยเพ่ชรกับไข่มุกอย่างเงี้ยนะคะมันใส่ด้วยกันได้นะคะสีที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดนะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ
อืม ประโคมเข้าไป <chuckles> เออสวยอืม ใช อืม
ก็คือ โกเมนลูกห้ามใช้โกเมน
ค่ะ อืม
นะห้ามใช้โกเมนนะคะเอาออกไป
ม่วงแดง
นะคะไม่ได้เนาะเพทายอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วหนุ่มพฤหัสสาวพฤหัสนะ
อืม
วันพฤหัสนะคะต้องการให้คนรักบริวารรักใคร่นะคนรักมากมายก็คือใช้บุษราคำ
อืม
บุษราคำนะคะหรืออัมพันธ์ก็ได้หรือมาก
ค่ะ
บางคนชอบสะสมอัมพันธ์นะใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าต้องการสุขภาพดีๆนะคะก็ให้ใช้มุกดาหาร
อืม อืม
มุกดาหารนะเป็นดาวอายุนะคะมุกดาหารพลอยสีขุ่นๆนะคะแล้วก็การมีอำนาจให้ใช้ไพรินนะใช้ไพรินนะคะหรือพลอยสีฟ้านะคะพลอยเทอร์คอยส์นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าต้องการความร่ำรวยพฤหัสใช้ทับทิมเลยลูก
อืม
ซัดเต็มนะคะซัดเต็มใช้ทับทิมเลยนะคะใช้ทับทิมเลยนะคะแล้วก็ต้องการที่ดินที่ดอนเยอะๆทำอสังหาริมทรัพย์นะคะใช้เพชรทับทิมล้อมเพชรใส่เข้าไปให้เต็มยศเข้าไปเลย
ค่ะ อืม สวยเลยทีนี้
นะคะอ่าสวยแจ่มเลยเศรษฐีที่ดินเลยนะคะ
เศรษฐีที่ดิน อืม
รวยด้วยนะคะแล้วก็ทำกับการซื้อขายที่ดินก็ได้หนูไม่ไม่ต้องไปลงทุนหรอกนะคะเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อา ก็ให้ใส่แบบนี้
ใส่แบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าต้องการความพลังงานเยอะๆให้ใช้โกเมนนะคะใช้พลอยพลอยโกเมนนะคะต้องการผู้ใหญ่ให้มาสนับสนุนเราเอาหยกมาใส่เลยเอามรกตมาใส่
อา ค่ะ
นะคะบางทีเขาเลือกนะบางคนเขาเก่งเขาจะใช้เวลาที่ต้องการไปเจรจา
อา
ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเขาก็ใส่พลอยสีนั้นตามวันเกิดเขา
ค่ะ อืม
สมมติหนูเกิดวันพฤหัสไงหนูต้องการเข้าหาเข้าพบผู้ใหญ่
อืม
ต้องการท่านให้ท่านช่วยเหลือเราเนี่ยนะคะก็ใส่มรกตไปเลย
อืม
อย่างเงี้ยท่านก็จะเมตตาเรา
ค่ะ
แสงมรกตมันต้องกระตา
เออ <laughs> วับวาววับแวว
<laughs> มันโดนมันโดน มรกต
วิบวับเออ
นะมรกตล้อมเพชรอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะแต่ที่ห้ามคือ
สีดำค่ะ
อืม
นะสีดำอย่าเอามาใช้ยุ่งเกี่ยวกับหนุ่มพฤหัสหรือสาวพฤหัส
ค่ะ
นะคะไม่ได้นะคะหลีกไปไกลๆ
โอ้ อืม
นะคะแต่คนก็ชอบสีดำนะ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะอ่ะหนุ่มที่เกิดวันศุกร์สาวที่เกิดวันศุกร์นะคะพลอยที่ถูกโฉลกที่สุดคือไพริน
ไพลิน
นะคะสีฟ้านะคะสีน้ำเงินนะคะพลอยเทอร์คอยส์จะถูกโฉลกกับเขามากนะคะถ้าให้สุขภาพดีนี่ทับทิมไปเลยทับทิมไปเลยนะคะทับทิมล้อมเพชรไปนะคะต้องการอำนาจเห็นไหมทับทิมล้อมเพชรได้เลยให้ใส่ไข่มุกใส่เพชรนะคะคนวันศุกร์ใช้ได้หมดทั้งไข่มุกทั้งเพชร
อืม ดีจังอืม
ทั้งทับทิม นะคะต้องการความร่ำรวยใช้โกเมนก็ได้คนวันศุกร์โอเคเลยนะคะต้องการที่ดินเยอะๆนะคะทำอสังหาริมทรัพย์ใช้มรกตใช้หยกสีเขียวนะคะต้องการความขยันขันแข็งใช้สีดำก็ได้เห็นไหมใช้เสาได้นะใช้นิลสีดำก็ได้นะคะต้องการผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตาใส่บุษราคัมนะคะวันศุกร์หลีกเลี่ยงอย่างเดียวเลยนะคะก็คือตัวตัวมุกดาหาร
ค่ะ อ๋อ
เพราะเป็นกาลีของชาววันศุกร์
ค่ะ
นะคะมุกดาหารไอ้พวกยี่ราพวกไอ้พลอยสีขุ่นทั้งหลายเนี่ยห้ามใช้นะคะห้ามใช้
อืม ค่ะหายากอยู่แล้ว
มันหายากนะไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
<laughs> ไม่ต้องไปยุ่ง <chuckles>
นะคะ นะคะ อ่ะหนุ่มวันเสาร์นะคะสาววันเสาร์ทั้งหลายนะคะสีดำมาเลยค่ะต้องการบริวารให้คนรักใคร่นะคะอันนี้สีดำ นะคะ แล้วก็ พวกอยากให้อายุยืนนะคะก็ใช้บุษราคำเนาะ
ค่ะ
บุษราคำหรือหรืออัมพันธ์ก็ได้นะคะ ต้องการอำนาจวาสนานะคะให้ใช้มุกดาหารอันนี้หายากนะ
อืม
แล้วก็ต้องการความร่ำรวยไพรินเลยเสาร์กับศุกร์เพราะว่าดาวศุกร์เป็นสีของคนวันเสาร์นะคะก็คือใช้ไพรินใช้พลอยเทอร์คอยส์ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการที่ดินที่ดอนเยอะๆทำอสังหาริมทรัพย์ใช้ทับทิมได้เลย
อา
นะคะต้องการความขยันขันแข็งใช้ไข่มุกหรือเพชรนะคะแล้วก็ต้องการผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่ค้ำจุนเยอะๆ โกเมนค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์ห้ามยุ่งกับหยกสีเขียว
อืมค่ะ
อืมห้ามยุ่งกับหยกหรือพลอยสีเขียวพิริดอตพิริดอตเป็นสีเขียว
อืม อืม
น้องน้องน้องเปิ้ลเขาได้มรดกจากแม่ค่ะ
ค่ะ
คือเขาได้พิริดอตสวยมากเพราะแม่ใช้สีเขียวไม่ได้ค่ะ <laughs> สวยมากค่ะเป็นของลูกสะใภ้ไปแล้วค่ะให้เธอ
<laughs> <chuckles> โอ๊ย
นะคะ
ลาภลอย <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะ พลอยสีเขียวพิริดอตเนี่ยนะคะคนวันเสาร์ใช้ไม่ได้นะคะอย่าอย่าอย่าไปเอามานะคะเดี๋ยวมันติดขัดไปหมด
ค่ะ อืม
นะคะ ทีนี้หนุ่มหรือสาวที่เกิดพุธกลางคืน
ค่ะ
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีไปจนถึงรุ่งอรุณเนาะ
อืม
เขาเรียกว่าพุธกลางคืนหรือวันราหูนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นราหูคือเกิดพุธกลางคืนเนี่ยนะคะพลอยที่ถูกโฉลกเขามากๆก็คือเนี่ยพลอยสีขุ่น
อืม
พวกมุกดาหารพวก ยี่หร่าอะไรทั้งหลายเนี่ยจะเป็นพลอยของเขานะคะก็ทำให้คนรักเขามีบริวารเยอะแยะนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าสุขภาพพลานามัยของเขาก็ให้ใช้ไพริน
อืม
นะพลอยสีน้ำเงินนะคะหรือว่าพลอยเทอร์คอยส์สีฟ้านะคะต้องการความมีอำนาจโดดเด่นของเขาใช้ทับทิมไปเลย
อืม
นะคะดาวอาทิตย์จะเป็นดาวอำนาจของเขานะคะแล้วก็ความร่ำรวยของเขาไข่มุกค่ะ
อ
ไข่มุกซัดืไป
ม
เพชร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 ทับทิมล้อมเพชรไข่มุกล้อมเพชรใส่เข้าไปนะคะได้ทั้งอำนาจได้ทั้งความร่ำรวยนะคะต้องการที่ดินที่ดอนมากขึ้นนะคะก็ให้ใช้โกเมนนะ
ค่ะ อืม
พลอยสีแดงก่ำๆนะคะแล้วก็ถ้าต้องการความพลังงานความขยันนะคะให้ใช้สีเขียวนะ
อืม
ใช้สีเขียวให้ใช้มรกตหรือหยกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการผู้ที่สนับสนุนนะคะให้เขามี ที่ปรึกษาที่ดีใช้ใช้นิลสีดำ
อืม
เสาร์กับราหูเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ให้ใช้สีนิลนะคะแล้วก็สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดนะคะสำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืนอย่าใช้บุษราคำ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เราต้องตัวอักษรชื่อด้วยห้ามห้ามใช้บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งอะไรพวกนี้เพราะมันเป็น
อา ตามหลักทักษะ
ตามตามหลักทักษะนะคะอันนี้ก็คืออัญมณีที่ส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
นะคะรัตนชาติที่ส่งเสริมที่ให้คุณในด้านต่างๆนะคะที่ครูได้พูดไปหมดแล้วนะคะไปกรอดูหลายๆทีหนูก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไร
อืม <laughs> ครูใช้คำว่ากรอ <laughs>
นะคะ กรอดูหลายๆที
เออ
กรอเทปอยู่หลายที
เอาแปลว่าเนี่ยเพิ่งเข้าใจแล้วคำว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ได้เฉพาะวันอาทิตย์นะ
ค่ะ นี่นะวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์เพราะว่าได้เรื่องของเงินทอง
เออ ได้เงินทองทรัพย์สิน
แต่เขียวเหนี่ยวทรัพย์ใช้ไม่ได้กับคนวันเสาร์นะคะ
วันเสาร์อย่านะ นะคะ
<chuckles> แต่ย้ำว่าอัญมณีทั้งหมดต้องเป็นของแท้และของจริง
อืม
ถ้าใช้ของปลอมก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไร
ค่ะเป็นของแท้ นะ เพราะว่าเขาจะมีพลังงานในตัวเขา
ค่ะ
นะคะ รัตนชาติจะมีพลังงานประจำตัวเขา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการเรียนเรื่องอัญมณีศาสตร์
ค่ะ
เห็นไหมคะเขาจะมีขนาดแค่นี้
อืม
การัดแค่นี้ เขาจะมีน้ำหนักของเขา
อืม ค่ะ
มีความชัด มีความเคลียร์ สี่ ซี ของเขานั่นแหละ
อืม
นะคะ มันจะมีพลังงานอยู่ในตัวอยู่แล้ว หนูไม่ต้องสงสัยเลย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ
ค่ะ
นะ ถ้าหนูได้ของแท้ หนูได้อยู่แล้วลูก
อยากได้เหมือนกัน
นะคะ
มีใครจะให้ไหมคะ ใครที่เป็นกาลี
<laughs> แหมคุณนาย
เอาขอหน่อย <chuckles> เออ
คุณนาย คุณนายรวยจะตายนะคะ คุณ คุณนายหลีแชร์รวยมากค่ะ
แต่แต่แชร์เป็นคนไม่ ไม่มีอัญมณีเลยค่ะแม่ แล้วแม่พูดมาแชร์ก็นึก
นะคะ
มันคืออะไรนะ <laughs> เป็นคนไม่
<laughs>
ไม่ได้ศึกษาเรื่องอัญมณี แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าเก็บสะสมด้วยอะค่ะ
อ๋อ เออ
อ่า หลังจากนี้พอรู้ทักษะแล้ว
อ๋อ
เราก็จะได้เลือกได้
เราเลือก เราเลือก
ว่าถ้าเราจะเอาอะไรมาประดับร่างกายเรา เราก็ดูตามสิ่งที่เราอยากจะได้อืม
นะคะ ใช่เราอยากได้นะคะ หนูอยากได้อะไรอะ
อืม
แต่หนูรวยมากแล้วไง
<chuckles> โอ๊ยสาธุ
นะ เงิน เงินทองก็ตัดไปใช่ไหมคะ <laughs> หนูขาอะไร
<laughs>
คนรักเยอะๆ หนูก็ต้องไปเอาโรสควอตซ์
โอ้
นี่นะคะจะได้หนุ่มเข้ามาเป็นแถวเลยนะ
<laughs> ขอหน่อย
ส่งไปสมัครหนูแชร์เลือกไม่ทันเลยคราวนี้
<chuckles> <laughs> สาธุค่ะแม่
<laughs>
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการดู อี พี นี้นะคะ